สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก รถใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่เปิดตัวในประเทศไทยไม่นานมานี้ กับดีไซน์ที่ล้ำสมัยขึ้นความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่จัดเต็มบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถเล็กอเนกประสงค์ คันนี้อาจจะเป็นคำตอบครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ดูดุดันมากขึ้นพร้อม Daytime Running Light ที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ กระจังหน้าถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของโตโยต้าไว้เต็มเปี่ยม ไฟท้ายเป็นแบบเลดลากยาวดูหรูหราและทันสมัยล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ที่เน้นความสปอร์ตแต่เรียบหรู เส้นสายตัวถังมีความคมชัดมากขึ้นช่วยให้รถดูมีมิติมากกว่าเดิมบอกเลยว่าใครได้เห็นครั้งแรกต้องมีเหลียวหลังแน่นอน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วี วี ที ไอ อี รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง แถมยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมโดยโตโยต้าเคลมว่าอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco และ Power ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความหนึบและเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ขับขี่ในเมืองก็รู้สึกนุ่มนวลไม่สะเทือนเวลาเจอทางขรุขระส่วนบนทางหลวงก็มั่นใจได้แม้ใช้ความเร็วสูง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเสียงลมเสียงยางและเสียงเครื่องยนต์ถูกลดลงอย่างชัดเจน มาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความเรียบง่ายแต่ทันสมัย แผงคอนโซลกลางถูกตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มมือและโทนสีทูโทนที่ดูหรูหราขึ้นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่ที่ใช้งานง่ายและจับถนัดมือ มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมจอแสดงผลดิจิทัล เบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม มีเบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถเหมาะสำหรับคนเมืองหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังสามารถพาออกทริปต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆ สำหรับระบบความปลอดภัย Toyota Mini Reborn สอง พันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่มีทั้งระบบเตือนก่อนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาเรียกได้ว่าใส่มาให้ครบครันในรถขนาดเล็กคันนี้ สุดท้ายในเรื่องของราคา Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และไปจนถึงประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกออปชั่น ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ดีในตลาดรถยนต์กลุ่มนี้ และน่าจะได้รับความนิยมไม่น้อยจากทั้งผู้ใช้มือใหม่และครอบครัวที่มองหารถเล็กคุณภาพดี ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมัน ขับดีภายในทันสมัย และมีเทคโนโลยีครบครัน Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามแน่นอนครับ